ปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกสา ติปะหุงสาสมปินิมิตสัง เอเมขลังอุทิตโกรตเสนมารังทานา
คณะกรรมการผู้ชายเรานะครับช่วยเข้ามาดูด้วยนะครับ ในการใส่บาตรนะครับ ได้เตรียมแล้วนะครับ
ภวตุเตชยมังคลานิ กัมมพิโยจิตสะปรันติโกรัมปนารวกมากมตาตยัง เตสุตันตวิธินาทิตวามุเนโตตันเตตัสสะภวตุเต กัจวรังอธิมาตโพตังทาวาจิจากรรมสเนวสุตานุ เมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเต กรรมติหาจสุดารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังมุริปาลวันตังเอเตปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมัง นากาธมุตรังอิวะคัมพินิยาจินตายสุตวัตนังชยกายมาเต นะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ วิหายมติสัจจกวาทเกตุ วาทาภิโรปิตมนังอติอันดาโพตังปัญญัง โตจิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานิ ปนันทพุทธคังวิพุทธังมหิทิพุทเทนะเทนะ นะธรรมาปยันโตเยโทปเตสวิธินาจิตวามุนินโท ภวตุเตชยมั Maṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับ ก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ญาติพี่น้องของเราได้ใส่บาตรให้ครบถ้วนก่อนนะครับ ถุงไหนที่เต็มแล้วเอาไปไว้ข้างหลังนะครับ ยกไปเอาวางไว้ข้างหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นรถให้พระคุณเจ้านะครับ บาตรไหนที่เต็ม ถุงไหนเต็มแล้วยกไปไว้ข้างหลังเลยครับ เอา พี่เอาข้าวเหนียวออกด้วยดิเอาข้าวเหนียวออกด้วยเลยครับเอาข้าวเหนียวออกใส่ถุงไปเลย ครับ ไม่เอาข้าวเหนียวออกข้าวก็ข้าวเหนียวก็เต็มบาตรอยู่เหมือนเดิม จกข้าวเหนียวออกด้วยเลยครับ ครับพี่น้องเราก็มาเยอะมากมายเลยนะครับ มาร่วมกันทำบุญนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ นะครับชุมชนดอนแดงเหนือ โดยการนำของท่านประธานชุมชนนะครับท่านคณะกรรมการชุมชนประธานอสมกรรมการอสม ประธานกองทุนแม่แห่งของแผ่นดินนะครับพร้อมด้วยพี่น้องทุกชุมชนที่เดินทางมานะครับมาร่วมด้วยช่วยกันมาเอาฤกษ์เอาชัยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 นะครับแล้วก็ มาร่วมทำบุญกันวันนี้ทำบุญกลางบ้านนะครับหรือว่าทำบุญใน รอบปีนะครับปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ช่วยดูด้วยครับบาตรไหนเต็มแล้วเอาถุงมาเปลี่ยนเลยครับเอาถุงมาใส่ จกออกเลยครับจกใส่ถุงเลยข้าวก็จกออกเลยครับ ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับเอาออกเลยนะพี่ซีอุย เอาออกใส่ถุงเลยครับนะเอาข้าวออกด้วย เชิญนะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่บาตรนะครับ เรียนเชิญนะครับ เสร็จแล้วเมื่อ ใส่บาตรเสร็จเราก็จะได้เข้าสู่พิธีต่อไป ก็คือการน้อมถวาย ภัตตาหารจตุปัจจัยไทยทานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ทางคณะแม่ครัวไม่ได้จัดพาพระพุทธไว้ไหมบอกเขายกมาให้ผมเลยครับ ครับส่วนทางแม่ครัวก็เตรียมเลยนะครับอาหารนะครับเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็เอาบาตรออกแล้วก็จะจัดอาหารขึ้นที่โต๊ะเลยนะครับ
อย่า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 